ระบบช่วงล่างของรถ ATV Commander 200 ทางโรงงานผู้ผลิตนะครับออกแบบช่วงล่างเนี่ยนะครับให้สามารถขับขี่ได้นะครับเข้าโค้งได้อย่างแน่นตึบและสามารถบุกตะลุยไปในภูมิประเทศได้เรามาดูกันว่ามันมีอะไรกันบ้างนะครับจุดแรกคือปีกนกคู่อิสระบนล่างครับหรือที่เราเรียกกันว่า double wishbone นะครับมาพร้อมกับโช้คหน้า coil spring ซึ่งทำให้การขับขี่เนี่ยนิ่มนวลการบังคับเลี้ยวเนี่ยง่ายครับจุดที่2ครับคือโช้คหลังนะครับแบบ monoshock ขนาดใหญ่ครับนะครับมาพร้อมกับ swing arm เดี่ยวซึ่งทำให้มีการบรรทุกขับขี่ไปได้ในทุกภูมิประเทศเช่นกันนะครับจุดที่3ครับเป็นวงล้อครับวงล้อเนี่ยเป็นแบบอลูมิเนียมอลลอยนะครับเราเรียกกันว่าล้อแม็กซึ่งมีความแข็งแรงทนทานน้ำหนักเบานะครับและสวยงามอีกด้วยครับจุดที่4ครับคือยางครับยางเนี่ยเป็นยางแบบ radial ซึ่งบางคนจะเรียกว่า tubeless แบบไม่มียางในดอกยางเป็นแบบ knobby ครับซึ่งมีดอกขนาดใหญ่สามารถบุกตะลุยได้นะครับไม่ว่าเป็นทรายหินโคลนตมต่างๆนะครับยางหน้าครับ AT 23 คูณ 7 ขีด 10 นิ้วครับยางหลังครับ AT 22 คูณ 10 ขีด 10 นิ้วครับรถ ATV Commander 200 เนี่ยสามารถบรรทุกน้ำหนักรวมได้ 150 กิโลกรัมครับและยังมีหัวบอลนะครับสำหรับการลากพ่วงได้อีกด้วยครับและทั้งหมดนี้ก็คือระบบช่วงล่างของรถ ATV Commander 200 ครับ